อากาศเริ่มหนาวแล้ว ก็มาดูฝูงนกอพยพนะครับ ก็ไม่ทราบว่ามาจากไหนกัน บินไปบินมาอยู่ในสวนยางพารานะ ประมาณสัก 30 ถึง 40 ตัวได้นะครับเนาะ บนต้นยางพาราเนี่ยครับเนาะ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่มันบินไปจับแล้วก็ร้องอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ ฝั่งต้นมะขามเนาะ แต่ว่าก็เป็นที่ใกล้ๆ กับสวนยางพาราเนี่ยครับเนาะ มันจับที่ฝั่งโน้น มันก็ร้องกันนะครับเนาะ ไม่ทราบว่ามันอพยพมาจากไหน แต่ก่อนก็ไม่เห็นมีเนาะ แล้วก็มันเช้าๆ นะครับ มันร้องมาปลุกแต่เช้าเลยครับ ทุกวันทุกวันเนาะ มาปลุกเนาะ เนี่ยครับ มันยังร้องอยู่ครับเนี่ย ทั้งเสียงกาดูว่าวนะครับ เสียงกาว่าวเนาะ ทั้งเสียงกาดำ อยู่บนต้นไม้ต้นยางพาราเนี่ยครับเนาะ มองไม่เห็นตัวมันหรอกครับ มีแต่เสียง มันร้องพร้อมกันสัก 10 ตัวนี่ก็พอแรงแล้วครับเนาะ นี่มีตั้ง 30 กว่าตัวเนี่ย ก็บินอยู่รอบๆ นี่ครับเนาะ บริเวณที่ผมพักอยู่นี่ครับนี่เนาะ แถวเนี้ย ป่ามังคุดเนี่ยครับ ป่ามังคุด ป่ามะขามเนี่ย มันก็ร้องนะครับ เสียงมันก็ไม่ไปไหนหรอกครับนะ ที่นี่เป็นที่เงียบ ไม่ค่อยมีรถวิ่งนะครับ มันก็เป็นเงียบๆ เวลามันร้องก็เสียงก้องกันอยู่แถวนี้ครับ ที่ผมพักอยู่นี่เนาะ ที่สวนทุเรียนแล้วก็สวนยางพาราของเราเนี่ยครับเนาะ แล้วก็สวนฝั่งลองกองฝั่งทางนี้ นี่ก็เป็นสวนทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียน นี่ป่าทุเรียน อันนี้หลวงพ่อใหญ่ สมเด็จพระพุทธเมตตา สมเด็จองค์ปฐม องค์แรกของโลก ดูสวยงามนะครับ ยามเย็นๆ ตลอดทุกเวลานะครับ ก็จะมาเฝ้ามอง ดูสมเด็จองค์ปฐมของเรานะครับ อันนี้ก็อากาศประมาณบ่าย 3 โมงครับเนาะ นอนก็ไม่หลับนะครับ กรีดยางดึกๆ มาเนี่ยครับ ยางพาราเนาะ เพราะมันอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ มีธรรมชาติปะปนอยู่ ก็เลยมีฝูงนก ฝูงกระรอก แล้วก็หลายๆ อย่างนะ มาอยู่รวมกันครับ เป็นเพื่อนกันเนาะ